ต่อให้เราอาจจะเป็นคนที่ดีมากที่สุดในโลกมันก็จะไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันว่าทุกคนในโลกจะต้องดีกับเรา มันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เราถูกทรยศมีช่วงเวลาที่เราถูกหักหลังมีช่วงเวลาที่เรารับจากการประพฤติการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และเราก็เศร้าและเราก็ขมขื่นและเราก็เจ็บปวดกับบาดแผลตรงนั้น แต่ว่าการที่เราเข้าถึงไม้กางเขนของพระเจ้าและพระโลหิตของพระองค์ พระองค์กำลังจะบอกกับเราทั้งหลายว่าไม่ต้องเจ็บปวดกับเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่าพระองค์ได้ทรงเอาสิ่งที่เราเจ็บปวดไปทำลายแล้วที่ไม้กางเขน สิ่งที่เราตัดสินใจจะทำได้ก็คือการให้อภัย การให้โอกาส การอวยพรให้กับคนที่เขาทำผิดกับเราแม้เขาจะไม่ดีกับเราแต่เรายังต้องดีกับเขาต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรใครหลายๆคนที่เราอาจกำลังเขียนรายชื่ออยู่ในช่วงเวลานี้หรือแม้กระทั่งเราไม่ได้เขียนรายชื่อแต่เขาอยู่ในหัวใจอยู่ในส่วนลึกอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งในชีวิตของเราที่เมื่อเราย้อนไปแล้วเรารู้สึกเจ็บปวดกับเขาครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า พระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไปตัดสินใจให้อภัย ตัดสินใจปลดปล่อยคนคนนั้นออกไปจากชีวิตของเราเพื่อที่พระเจ้าจะสามารถประทานสันติสุขแท้ของพระองค์ในชีวิตของเราได้พระองค์เข้าใจเราพระองค์เข้าใจเรา